せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่69ลมแรงวูบหนึ่งเฉียดผ่านหลังไป แม้จะเป็นระลอกเล็กๆ แต่กลับเย็นเยียบจนสะท้านไปทั้งแผ่นหลัง เฟิงเย่นิ่วหน้าหันไปมอง จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงดังชึก ลูกดอกขนาดเล็กพุ่งไปปักบนผนัง สะท้อนแสงสีฟ้าเย็นยะเยือก เฟิงเย่สูดหายใจเฮือกร้องอะ พร้อมกับคว้าสาบเสื้อของอินเกอจือแน่น องค์ชายช่วยด้วย การลอบสังหารเช่นนี้ อินเกอจือคุ้นเคย จนไม่รู้สึกแปลกแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในจวนราชทูต องค์ชายใหญ่อินโอบนางขึ้นด้วยแขนข้างเดียว ตะโกนเสียงต่ำ กวนจือ คนด้านนอกตอบรับแล้วเข้ามาในห้อง น้ำเสียงเคร่งเครียด นายท่าน มีคนบุกรุก มากันหลายคน ท่านกับแม่นางเฟิงเย่ไปหลบที่จวนอานกัวโหกันก่อน ถึงกับให้พวกเขาย้ายที่ แสดงว่าสถานการณ์วิกฤตจริงๆ อินเกอจือเตรียมจากไปทันทีโดยไม่ต้องคิด แต่เฟิงเย่กลับหน้าซีด หลิงซู พาหลิงซูไปด้วย กวนจือจะช่วยนางเอง อินเกอจือเอ่ยโดยไม่มองนาง หน้าอกกลับรู้สึกบีบแน่น คนในอ้อมแขนขยุ้มอกเสื้อเขา ในดวงตาฉายอารมณ์แรงกล้าที่ไม่อาจบอกได้ชัดเจนว่าคืออะไร นางเอ่ยย้ำทีละคำ ท่านต้องช่วยนาง ใครจะไม่ช่วยหลิงซูก็ได้ แต่ไม่ใช่เขา อินเกอจือมุ่นคิ้ว ไม่อยากสนใจคำพูดนาง ก็แค่สาวใช้คนเดียว เห็นแก่นางมากเกินไปแล้ว แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด พอเห็นสายตาของนาง เท้าของเขาก็เปลี่ยนทิศทางไปยังเรือนรับรอง แล้วพาหลิงซูออกไปด้วย เมื่อออกจากประตูหลังมาแล้ว เฟิงเย่ก็เม้มปากเอ่ยว่า องค์ชาย บ่าวกับหลิงซูล้วนไม่รู้วรยุทธ์ ท่านพาเราไปซ่อนในร้านข้างทางจะดีที่สุด แล้วท่านไปจวนอานกัวโหคนเดียวเถิด ออกมาด้วยกันหมดแล้ว อินเกอจือหมดความอดทน ไปพร้อมกันนั่นแหละ ที่ปากทางข้างหน้าตั้งรับง่ายกว่ารุก หากผู้ที่มาฉลาดย่อมต้องดักซุ่มโจมตีแน่นอน เฟิงเย่เอ่ยเสียงขรึม ใช้กำลังน้อยรับมือศัตรูที่มากกว่ามิใช่การกระทำของแม่ทัพที่ฉลาด อินเกอจื่อชะงัก ก้มมองนางอย่างอดไม่ได้ นางรู้จักพูดเรื่องเหล่านี้ด้วยหรือ ตั้งรับง่ายกว่ารุก ใช้กำลังน้อยกว่ารับมือศัตรูมากกว่า การตัดสินใจของแม่ทัพที่ชาญฉลาด ไม่รู้ว่าเขาคิดมากเกินไปหรือไม่ แต่นี่ช่างเหมือนคำพูดของคนในสนามรบ ไม่ควรออกมาจากปากของหญิงคณิกาคนหนึ่ง เห็นร้านค้าข้างๆเปิดประตูทิ้งไว้ อินเกอจื่อจึงโยนหลิงซูเข้าไปข้างใน แล้วโอบเฟิงเย่เร่งฝีเท้ามุ่งหน้าต่อ องค์ชาย เฟิงเย่เบิกตากว้าง เหตุใดจึงโยนหลิงซูเข้าไปคนเดียวเล่า นางก็อยากถูกโยนเข้าไปด้วย สายตาของอินเกอจื่อจ้องตรงไปเบื้องหน้าอย่างสงบนิ่ง เอ่ยทีละคำ ข้าตายเจ้าตาย ข้าอยู่เจ้าอยู่ มีเขาอยู่ ต่อให้ต้องรับมือกับศัตรูที่มากกว่า นางก็ยังปลอดภัย เฟิงเย่ตะลึงกับคำพูดของเขาจนนิ่งงันไป รู้สึกเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านข้างหู ราวกับนี่ไม่ใช่เรื่องจริง ใจลอยไปพักใหญ่ ในที่สุดนางจึงยิ้มถามว่า ความหมายขององค์ชายก็คือ บ่าวมีคุณสมบัติร่วมเป็นร่วมตายกับท่านแล้วหรือ อินเกอจื่อมองเงาดำที่โผล่ออกมาตรงทางแยกเบื้องหน้า แววตาคมกริบ มุมปากโค้งขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่ ความหมายของข้าคือ ข้าอยู่ เจ้าก็ต้องอยู่ปรนนิบัติ ข้าตาย เจ้าก็ต้องร่วมฝังด้วย ความตื้นตันเสี้ยวเล็กๆที่เพิ่งจะผุดขึ้นมา หายวับไปไม่เหลือ เฟิงเย่แยกเขี้ยว อยากจะขย้ำคอเขาสักคำจริงๆ พลันไอสังหารคืบคลานมาปกคลุม ชายฉกรรจ์10 กว่าคนในชุดเครื่องแบบ ท่าทางดุดันผิดธรรมดา ดักซุ่มอยู่ที่ปากทางจริงๆ พอเห็นทั้งสองคนก็โผล่ออกมาล้อมไว้ทันที อินเกอจือกวาดตามองคนกลุ่มนั้น เลิกคิ้วถามว่า จวนแม่ทัพใหญ่ แม้มิได้ปิดบังใบหน้า แต่คนเหล่านี้ล้วนเป็นนายทหารของนายกองระดับเล็กๆ ไม่เคยแสดงตัวต่อหน้าองค์ชายผู้นี้มาก่อน เหตุใดเขายังรู้ว่าเป็นคนจากจวนแม่ทัพใหญ่ คนพวกนั้นพลันตื่นตระหนก จากนั้นก็มีคนซื่อบื้อ3 คนที่มัวแต่ยืนใจลอย ถูกเตะกระเด็นล้มกระแทกพื้น องค์ชาย ผู้ฝึกยุทธที่สมองทึบเอ่ยอย่างผาซื่อ แม่ทัพใหญ่อี้เพียงแค่ต้องการเชิญแม่นางผู้นี้ไปคุยกันที่จวนเท่านั้น ท่านไม่ต้องกังวล แขนข้างที่โอบคนอยู่กระชับแน่นขึ้น อินเกอจือหรี่ตา เชิญนางไปคุย บุกกันมาขนาดนี้ เห็นชัดว่าเชิญนางไปตาย เขาเพียงแค่หลอกถามไปเท่านั้น หากไม่ใช่จวนแม่ทัพใหญ่ เขายังอาจเดาว่าเป็นจวนเจ้ากรมคลัง คิดไม่ถึงว่าคนพวกนี้จะบอกออกมาเอง เช่นนั้นเขายิ่งมอบคนให้ไม่ได้เด็ดขาด อยู่เฉยๆ อินเกอจือกระซิบบอกเฟิงเย่ ปล่อยนางยืนข้างหน้าตน จากนั้นก็ขยับข้อมืออย่างใจเย็น เฟิงเย่ยืนนิ่งอย่างเชื่อฟัง ไม่ทำตัวเป็นภาระให้เขา มองคนกลุ่มนั้นพุ่งเข้ามา ปล่อยตัวเองโดยไม่พยายามขืนไว้ ให้คนด้านหลังรวบตัวนาง แล้วจู่โจมเข้าใส่คนเหล่านั้น อินเกอจือเป็นคนน่ากลัวเพียงใดนะหรือ ไม่พูดถึงผลงานศึกในอดีตของเขา เอาแค่ตอนนี้อยู่กลางวงล้อมของผู้ฝึกยุทธนับสิบ แต่สีหน้าเขากลับเรียบเฉย หลบการโจมตีรอบด้านได้อย่างง่ายดาย ขณะเดียวกันก็คว้าช่องโหว่ของพวกเขาระหว่างประมือ สับสันมือลงบนจุดสลบที่ไทยทอยอย่างรวดเร็ว รุนแรง และแม่นยำ ไม่ทันไรก็ล้มคนไป 3-4 คน ต่อให้มีคนสบโอกาสคว้าแขนเขาได้ อินเกอจือก็หมุนตัวสลัดคนที่จู่โจมเข้ามา ลอยไปกระแทกกำแพงที่ไกลออกไปอย่างแรง เฟิงเย่อยู่ในอ้อมแขนเขา รู้สึกปลอดภัยยิ่งนัก คนพวกนี้แตะนางไม่ได้แม้แต่ชายเสื้อ ก่อนหน้านี้ที่นางบอกว่าใช้กำลังน้อยกว่า รับมือกับศัตรูมากกว่า เป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด นั่นหมายถึงในสถานการณ์อื่น แต่หากเป็นอินเกอจือ ขอเพียงมีได้ขนมาเป็นพันขุนศึกหมื่นอาชา แค่การวิวาทต่อสู้ขี้ปะติ๋วของคนพวกนี้ การจับเขามือเปล่าตั้งหากที่เป็นการกระทำที่ไม่ฉลาด องค์ชายอินผู้ยิ่งใหญ่ เห็นกระบวนท่าคล่องแคล่วเฉียบขาด ทั้งเขายังใช้เพียงมือเดียว ในที่สุดเฟิงเย่ก็เกิดอารมณ์ร่วม ยกมือขึ้นปรบให้เขา คนที่โอบนางอยู่แค่นเสียงเย็น ราวกับดูแคลนเสียงปรบมือของนาง ทหาร10กว่านายในชุดเครื่องแบบดิ้นรนต่อสู้สุดกำลัง และค่อยๆล้มลงทีละคน อินเกอจื่อขวาคนที่พูดเมื่อครู่ขึ้นมาถาม แม่ทัพใหญ่อี้ต้องการเรียกคนไปคุย ก็ต้องเชิญผ่านข้า หากจะมาเอาตัวคนไป โดยไม่ได้รับอนุญาต ก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ สายตาที่คนผู้นั้นมองอินเกอจือเต็มไปด้วยความหวาดผวา เขาค่อยๆพยักหน้า แล้วเหลือบมองเฟิงเย่อย่างลังเล ทันใดนั้นแววตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นแววสังหาร อินเกอจือตอบสนองรวดเร็ว ผลักเขาออกทันควัน แต่คนผู้นั้นยกแขนเสื้อขึ้นมาแล้ว เข็มขนาดเล็กพุ่งไปปักที่หัวไหล่ของเฟิงเย่ รูม่านตาของอินเกอจือหดเล็ก กระโจนคว้าคอคนผู้นั้นแล้วตะคอกอย่างเดือดดาล ยาถอนพิษ เข็มเล็กๆนี้เป็นอาวุธลับที่ทหารแคว้นอู่ใช้เป็นประจำในการต่อสู้ระยะประชิด ปลายเข็มอาบพิษงูที่พวกเขานิยมใช้กัน เมื่อก่อนทหารแคว้นเว่ยก็เคยเพลี่ยงพล้ำมาก่อน แต่โชคดีที่แพทย์ทหารของแคว้นเว่ยคิดค้นยาถอนพิษได้ ทว่ายามนี้เขาไม่ได้นำยาถอนพิษนั้นมาด้วย พิษงูออกฤทธิ์เร็ว หากให้คนกลับไปเอาที่แคว้นเว่ยย่อมไม่ทันการ ได้แต่ต้องเอายาถอนพิษจากคนที่ลงมือ คิดไม่ถึงว่าคนที่ถูกจับจะใจเด็ด เชิดหน้าบอกว่า ท่านแม่ทัพใหญ่มีคำสั่งฆ่านาง ยาถอนพิษย่อมไม่อาจมอบให้ท่านได้ คำสั่งฆ่าหรือ ดวงตาอินเกอจือแดงก่ำ เขายื่นมือไปเค้นคอหอยคนผู้นั้น ข้าจะให้เจ้าดูว่าอะไรคือคำสั่งข้า ชายร่างกำยำถูกอินเกอจือยกตัวจนขาลอยจากพื้น ดวงตาเบิกถลน เส้นเลือดตามใบหน้าเริ่มปูดโปน อ้าปากอย่างพรั่นพรึง แต่กลับพูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียว องค์ชาย เฟิงเย่หาเข็มอาบยาพิษที่ปักลงไปเพียงครึ่งเล่มที่ไหล่เจอแล้ว และดึงออกมาอย่างใจเย็น เอ่ยเสียงเบาว่า เขาเป็นคนของแม่ทัพใหญ่อี้ ส่งมาตายถึงที่เอง เป็นคนของใครก็ไร้ประโยชน์ อินเกอจือจ้องคนตรงหน้าจนขาดใจตาย จากนั้นก็เหวี่ยงศพทิ้ง อุ้มนางขึ้นแล้วบ่ายหน้าไปยังจวนแม่ทัพใหญ่ เฟิงเย่ลนลานรีบเอ่ย บ่าวไม่ได้ถูกพิษเจ้าค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ถูกพิษ อินเกอจือชะงัก ก้มสังเกตสีหน้าของนางอย่างละเอียด ผ่านไปหนึ่งก้านธูป สีหน้าของนางยังเป็นปกติดี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆ เสื้อที่เจ้าสวมมาเนื้อหนาหรือ อินเกอจือหรี่ตาเล็กน้อย เฟิงเย่พยักหน้าอย่างร้อนตัว เจ้าค่ะ เข็มจึงไม่ปักถูกเบา เป็นไปไม่ได้ ระยะกระชั้นชิดเช่นนี้ อีกทั้งเสื้อผ้าที่นางสวม ก็เป็นผ้าโปร่งเนื้อบาง หากปักไม่โดนเมื่อครู่ก็ไม่ต้องดึงออกสิ ทันใดนั้นก็นึกอะไรขึ้นได้ อินเกอจื่อยื่นมือไปกระชากเสื้อออกจากไหล่นาง รูเข็มขนาดเล็กมีเลือดไหลซึมออกมา คล้ายไฝสีชาดเม็ดเล็ก เมื่ออยู่บนหัวไหล่นางจึงดูโดดเด่นสะดุดตาเป็นพิเศษ เฟิงเย่หน้าซีด แคว้นอู่มักใช้อุบายสกปรกในการออกรบ อย่างเช่นการใช้เข็มขนวัวอาบยาพิษโจมตีฝ่ายตรงข้าม เนื่องจากเคยมีแม่ทัพแคว้นเว่ยบางคนที่จบชีวิตด้วยอุบายโจมตีระยะประชิดเช่นนี้มาก่อน องค์ชายใหญ่จึงสั่งให้ทหารแคว้นเว่ยทุกนายดื่มยาต้านพิษก่อนออกรบ โดยเฉพาะแม่ทัพคนสำคัญต้องกินลูกกลอนที่หมอหลวงคิดค้นขึ้นทุกคน เมื่อกินแล้วก็ไม่ต้องกลัวพิษงู แล้วยามนี้นางก็ไม่กลัวพิษงู แขนข้างที่โอบนางไว้พลันรัดแน่น อินเกอจืดจ้องนางด้วยสายตาแปลกๆพักใหญ่ บ้านอยู่ใกล้ประตูเซียนเหมิน มักเห็นข้าไปลานฝึกทิศเหนือประจำอย่างนั้นหรือ องค์ชาย ลำคอของเฟิงเย่พลันตีบตัน ดวงตากรอกไปมาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ ร่างกายบ่าวค่อนข้างพิเศษ ปลาบปลื้มข้ามานานปี ขอเพียงได้ติดตามข้างกายข้าไปชั่วชีวิต อินเกอจือปล่อยนางยืนบนพื้น แล้วถอยไปครึ่งก้าว ไม่สนใจคำอธิบายที่ฟังไม่ขึ้นของนางแม้แต่น้อย ฤดูคิมหันร้อนแผดเผา บนทางแยกที่ไม่ค่อยมีผู้คนผ่านมา กลับมีลมกระโชกแรง พัดชายชุดคลุมของอินเกอจือปลิวสะบัด ปล่อยผมตกลงมาปรกตา พัดจนร่างของเฟิงเย่แข็งค้าง ไม่อาจขยับเขยื้อนได้ ต่อให้คิดคำนวณเป็นพันเป็นหมื่นครั้ง นางก็ไม่คาดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ นางไปจวนแม่ทัพใหญ่อี้ไม่ได้เด็ดขาด ทว่าตอนนี้ไปหรือไม่ไป สถานการณ์ก็เลวร้ายไม่ต่างกัน เมื่อครู่คนตรงหน้าปกป้องนางเพียงใด ยามนี้ก็เดือดดาลเท่ากัน เขายืนห่างจากนางครึ่งก้าว ท่ามกลางกลุ่มคนที่สลบเหมือด แววตาน่ากลัวราวกับมีคลื่นพายุก่อตัว เจ้าเป็นใครกันแน่ เข้าใกล้ข้า มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ เฟิงเย่นิ่งงัน ในใจหาทางรับมือเร็วรี่ นึกชื่อสตรีทั้งหมดที่เป็นทหารในแคว้นเว่ย ไม่มีสักชื่อที่จะเหมาะยืมมาใช้ได้ การโกหกครั้งแล้วครั้งเล่า รังแต่จะทำให้อินเกอจื่อโมโหมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่นางยังตายไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นางไม่ยินยอมตายด้วยน้ำมือเขา เช่นนั้นจะทำอย่างไรดี บ่าวไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่ท่านคิด เฟิงเย่ฝืนยิ้ม มองคนตรงหน้าพลางเอ่ยเสียงเบา ก็แค่พิษงู ท่านคงไม่ถึงกับต้องเอาบ่าวไปขึงบนไม้ตรึงนักโทษให้ได้กระมัง ที่บ้านบ่าวเลี้ยงงู บ่าวก็เลยไม่กลัวพิษงู ไม่ได้หรือ ดวงตาของอินเกอจือแจ่มชัดขึ้นเล็กน้อย เขาพยักหน้าเอ่ยว่า ได้ บ้านเจ้าเลี้ยงงู ก็เลยไม่กลัวพิษงู เช่นนั้นข้าจะให้เจ้ากินโกฉีเป็นอย่างไร เฟิงเย่ตัวแข็งทื่อ ตอนกินลูกกรอนถอนพิษ หมอหลวงกำชับเป็นพิเศษว่า แม้ลูกกรอนถอนพิษจะมีสรรพคุณดี แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือ มีคุณสมบัติต้านกับโกฉี หากเผลอกินโกฉีเข้าไปจะปวดท้องอย่างรุนแรง ขั้นเบาก็ปวดท้องหลายวัน ขั้นร้ายแรงก็ถึงแก่ความตาย กระนั้นเมื่อเทียบกับสถานการณ์ในตอนนี้แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือความตาย เฟิงเย่คิดว่านี่คือทางรอดเพียงทางเดียวแล้ว ได้เจ้าค่ะ นางยิ้ม มีอะไรถึงกินโกฉี่ไม่ได้กัน อินเกอจือหลุบตา สูดหายใจลึกๆ ค่อยๆระงับโทสะที่พวยพุ่ง เอ่ยทีละคำ ทางที่ดี เจ้าอย่าได้โกหกข้า หาไม่แล้วต่อให้เจ้าจะมีประโยชน์เพียงใด ข้าก็จะส่งเจ้าลงนรก เฟิงเย่กระพริบตา หลุดหัวเราะออกมา องค์ชาย เมื่อครู่ท่านเพิ่งพูดหยกหยกว่าท่านอยู่บ่าวก็อยู่ ตอนนี้ไม่นับแล้วหรือ วาจาบุรุษเชื่อถือไม่ได้จริงๆ อินเกอจือไม่สนใจนาง แววตาเย็นยะเยือกราวกับถูกผนึกด้วยน้ำแข็งพันชื่อ เขาหิ้วตัวนางไปที่ถนนเสียงอี้ทันที เฟิงเย่เดินพลางยิ้มไปตลอดทาง ท่านใจเย็นๆ อย่าปุบปับก็เห็นบ่าวเป็นนักโทษเช่นนี้สิเจ้าคะ บ่าวไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย หุบปาก ดวงตาของเฟิงเย่ฉายแววสะท้อนใจ บ่าวยังนึกว่าท่านชอบบ่าวมากเสียอีก ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็จะปกป้องบ่าว คิดไม่ถึงว่าจะอยากให้บ่าวมีความผิดสมควรตาย มิใช่ว่าเขาใจร้าย แต่หากนางเคยกินลูกกลอนถอนพิษที่หมอหลวงแคว้นเว่ยคิดค้นขึ้นจริง เช่นนั้นฐานะของนางก็น่ากลัวเกินไป แม้แคว้นเว่ยจะอนุญาตให้สตรีเป็นทหารได้ แต่สตรีที่เข้าร่วมกองทัพและมีสิทธิ์ได้รับลูกกลอนถอนพิษจากหมอหลวง นับนิ้วสองมือก็ครบแล้ว คนที่มีสถานะเช่นนั้นจะมาเป็นหญิงคณิกาที่แคว้นอู่ได้อย่างไร วันนี้ร้านขนมเจิ้งจี้ขายค่อนข้างดี เจิ้งซื่อกำลังห่อขนมให้ลูกค้า ก็เห็นเฟิงเย่ถูกอินเกอจื่อลากเข้ามาในร้าน เจิ้งซื่อใจหายวาบ บีบมือแน่นพยายามสงบสติอารมณ์ รอจนคนเดินมาถึงหน้าโต๊ะคิดเงินจึงยิ้มถามว่า ลูกค้าต้องการอะไรหรือเจ้าคะ โกชี อินเกอจื่อมองคนตรงหน้าพลางเอ่ยเสียงเรียบ มีขนมที่ใส่โกฉีหรือไม่ เฟิงเย่มองนางด้วยใบหน้าแย้มยิ้ม เพื่อไม่ให้นางตระหนกเกินไป แต่เจิ้งซื่อก็ยังตกใจอยู่ดี นางไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จึงนิ่วหน้าเอ่ยว่า ร้านเราไม่มีขนมที่ใส่โกฉีเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็รบกวนเหลาป่านเหนียง ไปซื้อมาสักหนึ่งเลียง แล้วนำมาให้นางกินได้หรือไม่ อินเกอจือจ้องเจิ้งซื่อไม่วางตา เจิ้งซื่อเบิกตากว้าง ขณะกำลังจะส่ายหน้าปฏิเสธ ตามสัญชาตญาณก็เห็นเฟิงเย่ขยิบตาส่งสัญญาณให้นางอย่างเอาเป็นเอาตาย ไปซื้อสิ ไม่ซื้อต้องเป็นเรื่องแน่ เจิ้งซื่อสูดหายใจเฮือก ไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็กัดฟันก้มหน้าเอ่ย เจ้าค่ะ จากนั้นก็วิ่งไปตามถนนเสี่ยงอี้อย่างรวดเร็ว จังหวะฝีเท้าค่อนข้างประหลาด ทำเอาคนตีเหล็กข้างทางหยุดมือดู หญิงขายดอกไม้หันมามอง เหลาป่านเหนียนร้านชำหัวมุมถนนวางของในมือแล้วออกมาดู เกิดเรื่องหรือ ทว่าก็ได้แต่ดู ยามนี้เฟิงเย่อยู่ข้างกายอินเกอจือ ไม่อาจพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ดังนั้นจึงไม่มีใครบนถนนสายนี้ช่วยนางได้ เจิ้งซื่อถ่วงเวลาอยู่นาน ในที่สุดก็กลับมาพร้อมโกฉีหนึ่งเลียง อินเกอจือนำโกฉีไปชงกับน้ำร้อน มุ่นคิ้วรอให้ผลโกฉีแห้งพองตัว แต่เขามิได้ยื่นให้เฟิงเย่ทันที เฟิงเย่ยิ้ม คว้าถ้วยไปอย่างกล้าหาญ แล้วดื่มลงไปอึกใหญ่ รูม่านตาของอินเกอจือหดเล็ก มองนางอย่างตื่นตะลึง ท่านกังวลอะไรหรือ นางวางถ้วยลงยิ้มเอ่ยว่า บ่าวบอกแล้วว่าเพราะที่บ้านบ่าวเลี้ยงงู จึงไม่กลัวพิษงู กินโกฉี่เข้าไปแล้วจะเป็นอะไรหรือ ร้านขนมที่มีคนเข้าออกตลอดเวลา บรรดาลูกค้าต่างมองมายังคนทั้งสอง ที่รูปงามเหนือสามัญด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น และมองเหลาป่านเหนียงที่มักยิ้มแย้มอยู่เสมอ แต่ยามนี้กลับหน้าซีดเผือดด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากธูปที่จุดหน้ารูปเทพเจ้าโชคลาภบนผนังไหม้หมดก้าน อินเกอจือก็จ้องคนตรงหน้าอย่างจริงจัง สีหน้าของนางเป็นปกติ นอกจากใบหน้าที่ซีดเซียวเล็กน้อย ก็ไม่มีวี่แววของความเจ็บปวดใดๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อินเกอจือกำหมัดแน่นหลุบตาลง ข้าคงคิดมากไปเอง เฟิงเย่ยกมือกุมหัวใจ เอ่ยเสียงน่าสงสาร ท่าทางของท่านทำให้บ่าวกลัวแทบแย่ หากบ่าวกินโกฉี่ไม่ได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือ เหงื่อเย็นชุ่มฝ่ามือ อินเกอจือเม้มปาก ขณะกำลังจะพูด ก็ได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากที่ไกล เสียงนั้นค่อยๆดังก้องไปทั้งเมืองปู้อิน ตู้ม เสียงกัมปนาทดุจสายฟ้าฟาดลงมา ทำเอาองค์ชายอินสะดุ้ง ผู้คนพากันวิ่งออกไปดู เฟิงเย่ร้อง อะ ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว อินเกอจือพลันนึกถึงเรื่องที่นางบอกเขาในจวนราชทูตก่อนหน้านี้ รีบวิ่งออกไปทันที เฟิงเย่ไม่ได้ตามไป นางยืนยิ้มอยู่ที่ระเบียง รอจนเขาวิ่งหายลับไปแล้ว จึงยื่นมือไปคว้าแขนเสื้อเจิ้งซื่อ เอ่ยเสียงแผ่วเบาอย่างยิ่ง รบกวนพยุงข้าขึ้นไปนั่งพักข้างบนสักครู่ เจิ้งซื่อได้สติกลับมา เข้าไปประคองเฟิงเย่ด้วยความรู้สึกเขาระคน พาขึ้นไปชั้นบน ทันทีที่ประตูปิดลง เฟิงเย่ก็ทรุดลงไปนอนขดตัวบนพื้น หอบหายใจด้วยความเจ็บปวด เจิ้งซื่อกัดฟัน หยิบยาผงจากในแขนเสื้อห่อหนึ่งออกมาเทลงในถ้วย ผสมกับน้ำแล้วป้อนให้นางดื่ม
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ